อันนี้ในระหว่างเดินไปอีกบ่อเจอร่องน้ำ สวยๆลองดู กบกระโดดครับ เหมือนเพิ่งลอกใหม่ครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าลองตีไปเรื่อยๆ ถ้ามีก็น่าจะตัวเล็กนะครับ เปิดกาดเลยนะครับหมายโล่งๆแบบนี้ เหมือนมีตัวครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ลองซ้ำไป เรียบร้อย <laughs> โดนจริงๆด้วยครับ รอบแรกเหมือนมีไล่ครับ กัดกบกระโดดฮะ ระหว่างทางไปหมายก็ดี นี่โอ้โหขนาดกบกระโดด4 เซนนะครับ1 แต้มวันนี้ไม่แห้วแล้วครับไม่แห้วแล้ว สุดยอด เหมาะสมครับ สมควรโดน นี่โอเคครับกบกระโดด4 เซนทรงสามเหลี่ยมนะ โอเคครับขออนุญาตถ่ายรูปกันครับ ส่วนมากจะเป็นช่อนแว้นแหละครับถ้าจะเป็นหมายแบบนี้นะครับ แต่ก็มันก็สนุกไปอีกเกมฮะ นี่ ค่อนข้างตียากหน่อย ข้างหน้าดีกว่า ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับ ตีไม่สนุกเลย มีไล่มีไล่ เรียบร้อยโอ้โหโดนจนได้โอ้โหมีหลายตัวครับ นี่เปิดกาดใส่เรียบร้อย มีหลายตัวแล้วครับไม่ใช่ตัวเดียวนะครับเนี่ย เมื่อกี้ มีไล่อยู่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ มาเรื่อยๆมีไล่อีก ตัวที่สองครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันครับ